เอาละฮะสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวทางด้านของเจ้า Godly ตัวใหม่ของเกมเนาะซึ่งนะครับเป็นตัวจากอัปเดต Clockman Part สองเนี่ยเนาะเป็นตัวจากกล่องสุ่มด้วยนะครับนี่เลยนะครับทางด้านช่องของ Golden Future Large Man นั่นเองเนาะเอ้ย Large Clockman Large Clockman นะครับเออนะครับนะนี่เลยนั่นเองนะครับอืมค่อนข้างจะเท่อยู่นะร่างทองเลยนะครับโอ้โหดูดินะครับเป็นตัวจากกล่องสุ่มนะครับนี่เลยนะกล่องใหม่นะครับกล่อง Future กล่องแห่งอนาคตเหรอ นะครับซึ่งโอกาสออกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีแค่สองตัวในกล่องสุ่มนะครับก็จะมีแค่ร่างธรรมดานะกับร่างทองนั่นเอง เออจะเรียกร่าง golden ก็ยังไงยังไงอยู่ที่ร่างทองดีกว่าเนาะภาษาไทยเรานะครับก็นะเดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเจ้า golden เนี่ย stat คร่าวๆนะครับก็ damage เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหม damage max อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะ อุ้ย damage นี่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับทำไปเล่นเนาะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมี slow ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ rate เนี่ยค่อนข้างจะไกลมากๆนะครับร้อยนึงเลยนะร้อยนึงเนี่ยพีไม่กี่ตัวมั้งที่ระยะเกินร้อยนะครับไม่น่าจะเกินห้าตัวด้วยซ้ำนะครับสำหรับในเกมนะตอนนี้นะน่าจะไม่เกินห้าตัวนะครับถ้ารวมเจ้าตัวนี้ไปด้วยเนาะ cooldown เนี่ยหนึ่งวิเท่าเดิมนะก็ ดี พี เอส ก็เพิ่มตามจำนวน damage เลยนะครับซึ่งค่าตัวก็แพงเหมือนกันนะครับกล่องนึงเนี่ยใช้ตั้ง สามพัน coin เนาะ สามพัน คอก coin อ่ะ สามพัน คอก coin นะครับอ่าถ้าซื้อสิบกล่องก็ สามหมื่น คอก coin บอกเลยว่าฟาร์มกันตายแหกอะ <laughs> ลงรอบนึงได้แค่เท่าไหร่นะครับดูดิลงรอบนึงได้แค่สองร้อยห้าสิบนะครับรอบนึงก็ปาไป สิบหก สิบแปด นาทีอ่ะ สิบหกถึงสิบแปด นาทีนะครับประมาณนั้นเนาะก็บอกเลยว่า ใครจะเปิดก็คิดดีๆนะครับเพราะว่ามันก็ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะได้ตัวนี้มานะครับก็นะครับถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเจ้าตัวนี้เก่งขนาดไหนนะครับสมควรที่จะเปิดหาไหมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิวกันก่อนเลยดีกว่าครับไปนะครับต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมายไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ไอ ดี ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะวิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลยบริการส่งไวไร้เกียร์แน่นอนร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนานลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ โอเคฮะทุกคนมานะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะสำหรับเจ้าร่างทองหรือว่า golden นะครับพี่ขอเรียกสั้นๆว่าร่างทองแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเรียกง่ายดีอ่ะเดี๋ยวเรียกว่า golden อ่ะเรียกว่า golden ละกันนะครับนะมาก็หูค่าวางอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เลยนะค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ก็มาอ่าวางตรงไหนดีอ่ะตรงนี้แหละอ่ะวางไปเลยทุกคนปุ๊บอืมค่อนข้างจะเท่นะคือโมเดลเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่ขอมาดูรีวิวโมเดลกันละกันนะครับ อ่ะทุกคนดูนะครับโมเดลเนี่ยค่อนข้างจะเท่มากแล้วดูเอฟเฟกต์อ่ะโห เอฟเฟกต์นี่ค่อนข้างจะเท่มากนะแล้วก็ชุดอะดูดิชุดคือแบบโอ้โหใส่สูทเต็มเต็มที่เลยครับค่อนข้างจะเท่มากๆเลยนะสำหรับเจ้า Golden นะครับดูดิโอ้ออร่าอะไรก็มีนะครับโมเดลก็เท่กว่าตัวอื่นเขานะเนี่ยเออนะครับทำไปเล่นไปตัวอื่นนี่เขาบอกโมเดลไม่เท่านี้นะนะครับเหมือนอ่าทาง dev จะใส่ใจกับรายละเอียดของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันจริงๆจังๆดีกว่าครับ อ่ะนะครับขั้นแรกที่ให้มาเนี่ยครับ damage จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะ rate อยู่ที่ ห้าสิบ เลยนะ คือแบบให้มาดูดิดูวงอ่ะ <laughs> วงนี่คือใหญ่มากเลยนะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองขายดูก่อนอ่ะโอเคไหวปะน่าจะไหวนะ แต่ตีช้าอยู่นะครับ ตีแค่หนึ่งวินะครับผมนะ แล้วก็ให้มาเนี่ยเราก็จะได้อ่า slow ด้วยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มี skill กดนะครับ ชื่อว่า Ultra Lighting Time Stop นะครับ เดี๋ยวพี่จะมารีวิวที่หลังแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะเออโอเค ดูเหมือนพี่ว่าจะเห็นข้อเสียของเจ้าตัวนี้ละ ก็คือไม่ตี แอล อี นั่นแหละนะครับ เออในตรงนี้ก็ไม่มีบอกเนาะ เออ นะครับ น่าจะตีเดี่ยวนะครับ ให้เดานะ อ่ะ ขั้นแรกครับ สี่พัน นะ บวก damage หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ อัพไปเลย ก็ยังเหมือนเดิมนะ โมเดลก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ดูดิ โอ้โห ตีโคตรเร็ว คือเอฟเฟกต์การตีอ่ะเหมือนเร็วนะ แต่ cooldown หนึ่งวินะครับ <laughs> cooldown ตั้งหนึ่งวิเลยนะ แต่เอฟเฟกต์การโจมตีเหมือนเร็วเฉยๆนะครับ อ่ะนะครับ ขั้นต่อไป เจ็ดพันห้าร้อย นะ ก็บวก damage หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็บวก rage อีกสิบนะครับผม อัพไปเลยไหนดูซิจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็ยังไม่มีนะ เออ ยังไม่มีนะครับ ยังเหมือนเดิมอยู่ อ่ะนะครับ ขั้นต่อไป อู้ ตัวดูวงตอนนี้ก็ ก็ใหญ่ขึ้นอ่ะ เออ ใหญ่ขึ้นอีกสิบนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตังอัพ หมื่นสองพัน นะครับ บวก damage อีก สามหมื่น เลยนะ แล้วก็บวก rate อีกสิบห้านะครับ อัพไปเลย ปึ๊บ โอ้โห วงแค่นี้ก็คือครอบคลุมทั้ง map แล้วอะดูดิ คือถ้าวางกลางๆนี่ตีได้ทั้ง map เลยนะครับ อืม ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ สองหมื่น นะ บวก damage ห้าหมื่นห้าพัน เลยเหรอ ถามจริง บวกที ห้าหมื่นห้าพัน ใช้แค่ สองหมื่น เลยเหรอ เอ้ย ใช้แค่ สองหมื่น เองนะครับ แล้วก็บวก rate อีก ยี่สิบห้า ถามจริง อ่ะ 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 ไปนะครับ โอเค อัพได้หมด สี่ ขั้นเนาะ เออ แล้วก็ max อยู่ที่เลเวลห้านะครับ damage รวมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ rate อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะ แล้วก็ cooldown หนึ่งเท่าเดิมนะครับ ตั้งแต่ขั้นแรกอย่างขั้นสุดท้ายเลยนะ เออ แล้วก็แถมมี slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเรียกว่าดีได้ไหมอ่ะ ประเด็นคือมันตีเดี่ยวดิ ถ้าแบบมี skill เอ โอ อี หน่อยอ่ะ เออ อันนี้พี่ว่าก็ ก็น่าจะคุมอยู่นะครับ แต่ถ้าตีเดี่ยวเงี้ย ก็ ยากอ่ะ ยากอะนะครับ คือตีเดี่ยวมันไม่ค่อยนิยมด้วยแหละ เออ ถึง damage จะเยอะก็เหอะนะครับ ก็มานะครับ เดี๋ยวเรามารีวิว skill กดกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาสาม สองไอ้ยเดี๋ยวพี่ลองอ่านคำอธิบายก่อน Pop the toilet in the fish like that for ยี่สิบวินะครับ ก็คือหยุดเวลาได้ ยี่สิบ วินะ แล้วก็อ่าจัดการพวก toilet ด้วย powerful lighting คืออะไรอะสายฟ้าเอามีสายฟ้าด้วยเหรออย่าบอกนะคือเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยอ่ะนะครับสามเอ้ยเดี๋ยวพี่ลองขายตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะได้เห็นชัดๆเนาะอ่ะสามสองหนึ่งปึ๊บ นี่นะครับหยุดเวลา ยี่สิบ วิ cooldown สองร้อย วินะครับ เหมือนกับตัวอื่นเลยเนาะก็เท่าเดิมนะ มี buff stat อะไรไหมอะไม่มีนะครับหยุดเวลา ยี่สิบ วิ cooldown อ่าสองร้อย วิ <laughs> โอเคนะครับ ก็ก็มันก็คือ time stop ปกตินะครับเหมือนของ Large เลยวะ Large ก็เท่าเท่ากันนี่ <laughs> แค่เปลี่ยนชื่อ skill หรือเปล่า อันนี้คือแค่เปลี่ยนชื่อ skill หรือเปล่า <laughs> เพราะมันก็เหมือนกันหรือเปล่า เออ นะครับ มันก็เหมือนกันหรือเปล่าเออไม่แน่ใจนะ น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า มันก็ยี่สิบวิเหมือนกันอะ <laughs> เออ นะครับ มันก็ยี่สิบวิเหมือนกันอะเออ ก็อ่ะ มา เดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็อืม จะเรียกว่าข้อเสียมันค่อนข้างจะเด่น เด่นคือแบบเห็นได้ชัดเลยอะดูดิ คือถ้าเจอมอนกิกกี้อย่างเงี้ย คือมันเคลียร์ไม่ทันนะครับ เห็นปะเออ มันจะเคลียร์ไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นกับตัวเนี้ย เราควรเอาตัวที่มันเป็น แอล อี มาเล่นด้วยนะครับ แต่ตัวส่วนใหญ่นะ ที่เราเล่นกันปกติเนี่ยก็ แอล อี อยู่แล้วใช่ไหมอ่า นะครับ เราก็เอาตัวตัวนี้นะครับมาเสริมทางด้านของ ดี พี เอส สำหรับการตีบอสนะครับ หรือว่าเอาไว้เล่นในโหมด Endless ก็ได้นะครับ แต่พี่คิดว่า Endless คงเขาไม่น่าจะใช้กันนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนมีเอฟเฟกต์สีเขียวอะใช่ปะเมื่อกี้พี่ตาฝาดหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนเห็นเอฟเฟกต์สีเขียวด้วยนะครับ มันคืออะไรอะมีใครรู้ไหม เออเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนเอฟเฟกต์สีเขียวอะมันมีอะไรเพิ่มปะเออ passive เพิ่มเติมนี่พี่ไม่รู้เลยนะว่ามันมี passive อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทางแอดมินเนี่ยเขาไม่ได้เขียนอะไรไว้ใน Discord เลยนะครับอธิบายตัวละครนะครับไม่ได้เขียนไว้ พี่ก็ไม่รู้นะฮะจะไปหาข้อมูลมาจากไหนเนาะเออถ้าใครรู้ passive เพิ่มเติมของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับการรีวิวในเนี้ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้วลิ้นออกจะพันๆหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งก็กลับมาเหมือนกัน <laughs> กลับมาแล้วก็เออเพิ่งกลับจากโรงเรียนก็มาทำคลิปเลยนะครับโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
A few moments later.